สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC เบิร์ดสกูทุกคนเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาไปคุดแหย่ของกระป๋อมมานำเนาะก็ได้มาพ่อ ก่อยแล้วเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่งทีมงานทุกคนเฮ็ดก่อยเนาะก่อยแหย่ก่อยกระป๋อมเลยพี่น้อง สงสัยหนาสิเป็นร่วมมิตรเดี๋ยวมีทั้งกระป๋อมทั้งแหย่เนาะ พอทาอีคิว
ไปอะไรไงไปอะไรเงี้ย
เอ้ย
โตขึ้นเลยนะ
มีตัวใหญ่ๆกระป๋อมกับแหย่
ใหญ่
เบิ่งจับขึ้นมาแหย่ให้ FC เบิ่งดูตัวใดเป็นแหย่ตัวใดเป็นกระป๋อมนะบ๊อบ
จักตัวเฮ้ย
ข้อมือมา
จักตัวเนี่ย
ของ เอาจับขึ้นมาแหย่ให้ FC เบิ่งดูตัวใดกระป๋อมตัวใดแหย่
ใหญ่เป็น
เอามันแหล่เบิ่งดูมันแตกต่างกันแนวใดอ่ะ โอ้ยจับอันนั้นมันครบมือจับหัวมันผล จับหัวพี่น้องจับหัวมันสิครบมือ
นี่
เอาจับกระป๋อมขึ้นมามาเนี่ยนะตัวนึงน่ะ
กระโป
อันนี้คือแหย่แหย่มันสิแตกต่างทางหลังมันสิลายเนาะพี่น้องมีลายมีการมัน เอาใจเย็นใจเย็น
เย่เย่
อันนี้กระป๋อมตัวนี้ อันนี้เป็นแหย่เนาะ นี่เนาะ เตรียมพี่น้องดังไผ่ เผาสะก่อนแล้วเผาแล้วก็ปีกเนาะพี่น้องจังมาผักก่อยคือเก่าเล่หมักม่วงไปอ้าว ลืมหมักม่วง
เอาหัว เงินไปหน่อยนึง เอามาแล้ว
เอาอะไรไป
ผักกับถ้าจะมี พร้อมเสริม
ปักกระทะแล้วมีไปซังกระทะแล้วมี
เอาเสริมเนาะจุด เอาเสริมมาใส่เนาะ ผัก
ลืมคือแต่มาแต่ผ้าเอาอาบน้ำอย่างชิตุถาเฮิง พี่น้อง
มองผักกว่า
อีคิวไอคิวนักเลงแพนเพิร์ดนี่ที่อาบน้ำนอนถ้ากระตื่นเหรอยื้อนอนกระตื่นมาเลยนอนกระตื่นเหรอยื้อ หลานนอนกระตื่นวะ หลานนอนกระตื่นวะยื้อ
มันเนียนเพียนี่นะนี่นี่นี่
เบิ่งพีนเบิ่งกล่องเพียนวะนั่นเหรอนักเลงแพนเพิร์ดอันนี้แหละของแท้เลยนี่ อาบน้ำมันหอนนะ
เดี๋ยวจะจูบ
เนอะ
ใหม่ตัวจะได้
เนอะ เบิ่งกะกักนะกี่ซบก็ว่ากี่ซบ
มาได้
เผาได้อพี่น้อง เผาไปเดียวกับป้อมเลยเนาะ แล้วก็มา คั่วปี ผักก้อย เครื่องเคียงหักกับท่านละห้าหรอกพี่น้องเพราะว่าเฮามา
กินบ่เบิดนะมื้อนี้นะเดี๋ยวไปแบ่งเพื่อนดองนะมื้อนี้
โอ้ช่วงนี้อันเพื่อนดองหลายนะพี่น้อง
เคยไปเอาเป๊ปซี่เพื่อนดองมากิน ย่ำ
มื้อเช้าอันซะแหลไปซอยซ้ำเพื่อน ไปซอยกระเจาะแล้วก็มาเลยพาออกมาไปคุดแหย่นะสิเพิ่น
เนี่ยได้หลายนะ
คุมันกับม่วนได้เหรอคุบแน่นึงนะ <laughs> จวดกันเอง
ม่วนเลยบ่กล้าคุบดอก
อันเพิ่นผู้นี้นะเพิ่นย่านกับโปะย่านขี้เกียจนะพี่น้องโตใหญ่ซื่อย่านกับโปะย่านขี้เกียจ
ยังอย่าง
ย่านหอดแหย่ คุณลูกพูด ถ้าเอาลูกให้กระเจ้าเฮ็ด ให้พ่อลูกอ่อนเฮ็ดซะเอาลูกให้ดอกนะลูก อาบน้ำทาแป้งหอมเลยอ่ะอ้าว อ้าว อ้าว เอ้ยเป็นอะเด้ซองไว้ก็ได้ ทาแปะให้ลูกให้หลาน ไป
แขนอยู่กิ้วนี่
บัดนี้ไปนำมา ปี๊บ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 มันแหงมาป่าไว้มันแหนมไว้นะ หัว หูลินะ
อิสมอแห้งดินอยู่ตรงว่า
แปะหน้าข้าวบ่จื้อ
ที่มันน้อยนะ
แปะหน้าข้าวอ่ะเป็นหัว
กระทัดรัดเล่น
แปะหน้าข้าว พูน
เลือดดิ
เอ็ดดี้เอ้ยเอ็ดดี้อยู่นำบ่ปั๊มบ่ซื้อ
ก่อน
เอ็ดดี้พี่ เอ็ดดี้เอ้ยเอ็ดดี้ พี่ลูก พี่ มันจะแปะหน้าขาวแล้วบ่จื้อ
จับโทรศัพท์ให้นั่นแหละ
ฮะ
จับโทรศัพท์ก็ได้
ซักยาแขนแปะไว้นอนเด็กหน่อยซักยาเนาะ
นี่บ่ อ่ะ
แปะไว้คนเลยเขียน
แล้วก็แปะอาบน้ำใหม่แล้วเพิ่นเย็น อยู่นำบ่ปั๊มบ่จื้อ
นายแถวบ๊อบเนี่ย
บ่ ถ้าแปะหน้าขาวแล้วบ่เว้ย
แม่แม่
ล่าสุดเป็ดเขาในเฮือน
เลี้ยงเป็ดในเฮือนนี่นะ
ไล่ มันหอนทั้งน้องเขามาบนกะโหลมันเย็น นี่แอดดี้อยากเบิ่งแอดดี้มักเบิ่งเป็ดหน่อย
ปอมเนาะ
ถ่ายอีคิวลูกถ่ายบ๊อบบี้
ยายเติมแล้วบ่เบะ
เผาแล้วก็มาคั่วเนาะพี่น้องแบบเฮาคั่วกระป๋อมนี่แหละ เอาขี้มันออกเนาะ โอ้มีเป็ดหน่อยนะ
อะไรอ๋อ
แล้วมันไปใส่ละพุงหนึ่ง ช่วงนี้มีแต่งานกินกับกินได้ทีมงานเฮามากินเนาะกินบ่เหลืออีกมันน่าสิกินเป็นนะพี่น้องหากับเป็นอยู่เด้อ
มันบ่เป็ดนะลูกห้าเนาะ
หากับมานอยู่เด้อ
เป็ดนะ
ผู้เป็ดหน่อยอยู่ มากับแม่มัน โอ้พวกละบ่าวนี่เอาลูกเด้อให้พ่อลูกอ่อนได้เฮ็ด <laughs> ก้อยปนกันเลยบ่ อันนี้ตัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นแยะเนาะพี่เนาะ กระป๋อมสิน้อยกว่า
คนกระป๋อมสองตัว
อู้เป็ดน้อยมาแล้ว เอ้าเอ้าเอาเอาเอามันสิแหบกระป๋อมแล้วเนี่ยนี่มันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเป็นพุงเลยบ๊อบ เป็นแม่ลูกอ่อนนี่มันแหบขี้ เอาเอาเอาสิมีหมาผอมได้ว่ามันบ่ครบเป็ดบ่ บ๊อบมาหน่อย <laughs> แล้วจมยังมันแดดบ่แล้วอ่ะ เอาขี้มันออก โอ้เป็ดกับหมานี่อยู่นำกันได้โอ้มัน แหบเนี่ย แหบขี้นะ โอ้ย แฮมแฮมแฮมพี่น้อง หยอกลาน ผู้ ก็จะหยอกอยู่แคมทางพี่น้อง เพิ่นเดมื้อแล้วเพิ่นคิดว่าก็จะสิเอาเพิ่นน่ะ คั่วแล้วแล้วก็มาปิ้งเด้อจ้าวางหันเขาไปเอาลูกให้ซุเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วบ่ทันตอนซุเพิ่นเอามาปิ้งจนมันสิสุกแล้ว ทันแต่บางตอนนะจ๊ะ เทิงกระป๋อมข้อแดงๆนี่เป็นกระป๋อม <laughs> ตัวใหญ่ๆนี่เป็นอันแงะ อู้หอนแห้งเลยอากาศ
หาสีอ่างมันนอนเซ่บ่วะ
ซื้ออ่างน้ำมานอนแซ่บ่
ถือลองดู
เนาะมาแซ่ลงเบิดทีม
อืม
พอลูกอ่อนเฮ็ดเฮาก็เอาลูกให้เพิ่นเฮาก็ได้
กินเบี้ยงตัวน่ะ เปิด พร้อมกัน
จักแล้วบ่ทันถือจักบาท
ในหางสีอันตรายเลยว่ะ
สีมันหลายบ่ สีมันหลายในหาง
ใครอะไรมั้ง
ตาย
กระป๋อมไข่ได้เนี่ยนะ
แรงยาวตาย
นี่นี่
แย่บ่อันแรกกันว่ากระป๋อม
เออตาย
ตัวน้อยบ่นี่นะ มันไข่แล้ว
ตัวแม่ตัวแม่
มันไข่แล้วพี่น้องนะ
เติมว่าไหนน้ำยา เติมใส่ลายมันบุปู
เป็ดหน่อย ชอบมันไหวแล้วนะบ่ทันตรงกลางจ้ะเว้ย
เนี่ยมันหน้าแล้ว
ได้ตัวลองตัวช่วยขี่เคียงนะ
นี่นี่
เติมนัว
ปีก็มาพักพี่น้องเอ้ยพักกันไปก้อย
แง่ ก่อยเรื่องบ่สิก่อยมันก่อยบ่เป็นนะ
ภาษาอังกฤษเขาว่ารีแลกซ์บ่ปัก
โอเคภาษาอังกฤษท่าน
I am มืดตึบเลยภาษาอังกฤษนั่นลูกโอ้มักเบิ่งพอมันพักแหย่ได้
โคตรเซียน
แม่มันก็ไปซื้อน้ำซาของซาเคี้ยวใหม่พอมัน
ม่วงได้มีบ่ม่วง
มิลีเอามาอยู่บ่
นี่แล้วตาเนี่ย
เอามาจักหน่วย เอามาเพื่อให้กินอยู่บ่
เฮ้ยซีนวย
ตึงตึงตึงแดง
เอาเลยเอาเลย
อันมันเหลือผักไหนอันนี้เนี่ยละอย่าง
เพียนมันเยอะเพียน
มันหมักเบิ่งพอมันผักแหย่แล้วมีจีรีดออกมา
ผมมีเสียงแต่ไหน ภาษาไหน
ม่วนบ่ลูก
ลาเบิ่งมาค่ะ
งามอยู่ส่ง
เดี๋ยวบอกกิน
ยาว
ฐานแสลเด้อ
สมคือ
ยาวอีกผู้นึงงาม
บ่สำนักเนาะก่อนนะ
ฮะคะแนนกินเบิดหัน
เออ
กูใช้ไลฟ์เลยเรื่องม่วงเด้อ
ของเสียขึ้นกับผมมาก
มัน เหมือนเป็นม่วงน้ำดอกไม้ได้ของม่วงอันนี้
หัวม่วง
ม่วงน้ำสมแห้งนะพี่
ม่วงกระเชนนี่นะ
อันนี้มันเป็นม่วงกระเซ็นนะเหือนเนี่ย
ม่วงกระเชนนี่นะ ม่วงกระซอคักอยู่
มันหอมเนาะ
หอม แซ่แต่ฮิตเอามาใหายอยู่เผ็ดกินยามเที่ยง
โอ้ยอันสีในห้างมันลายไปได้ ได้หลาย
โอ้ย ผู้บ่าวใส่ล่อง
อุ้ย พี่ไอ้คือเงานอนแท้ ตัวบ่หอนบ่นางอยู่ในเฮือนพัดลมน่ะดีแล้วยังอย่าออกว่านางเบิกพอพากันหอน
ฤดูกาล ฤดู ฤดูนี้อันกระป้อมเนาะ ฤดูหนาวมีแม่ขนุนแม่นบ่อีกจักหน่อยแม่ขนุนแล้วฝนตก
อ๋อแม่ขนุนครับ
เออฝนตกอีกจักหน่อยแม่งขนนแล้ว
แม่กระนู่นแ
สุดอย่างให้แม่ขนุนไปบ่ให้
พวกอีไข่นะข้าวมาหา
ม่กระนู่นจักจันย่ำนี่เฮ้ย
เด็กไปทางอย่างไรเออ
ได้แจก
จะหน่อยย่ำ
แม่ขนุนเลยเสียจักจันบ่ปานได้จักจันมักเลยจัก
บัดบักม่วงอันบักม่วงล่นบักม่วงยัดโบกเรื่องเนาะ
จักจันและส่วน
มีเลยได้ให้แม่ขนุน
มีอยู่เฮ้ยมันหายาก
มันมีความเดียวก็แม่งดู
มีเงี้ยงยาก
น่าก็เหลื่อมพอแบบพอดีแบบแม่งขนวนมน
อยู่เชื่อมีมันดูกันมักเลยมันดูมัน
บ่ค่อยมีละ
ครับจีน
ตัวเป็นแมนมาขายสวน หลาย
มาเอาแย่นี่มาเนื้อบ่
มันดูอย่ามาขาย
มันอยู่ในกกของม่วงพี่น้องแม่งดูแม่งสะบ่อิหยังก็จะเอิ้น
จอยแล้วมาหลับ 10,000 20,000
แม่งดูแล้วบ้านเขาเอิ้นเว้ยเออ
ฝั่งไทยก็จะเอิ้นแม่งสักหน่อยบ่อีตายหวานนะลืมแล้ว
แม็กซ่า เขตลาวบางเขตบางบ้านเขาแม็กซ่านั่นกัน
มันอยู่ในกกม่วง มันอยู่ในยอดม่วงบ่อยู่ในกกเพียมันอยู่
นี่หยอดม่วงมันอ่อน
หยอกม่วงใบม่วงใบบกมันกิน
กู แม่งแข้งนี่อย่างนี้เนาะแม่งแข้งน้ำเนาะ
เออแม่งแข้งน้ำอยู่ในกกยังเกาะ
กกเหี่ยวเนาะไอ้กกอันนั้นแหละหลายกกมันอยู่เบิดนะ
กกจิกบ่
กระเดาบกกันนั่นก็
กก
เออ
ดวด
มีมะแข้งก็ต้องมีอันนั้น ดอกกระเจียว
มันขาโต
ตัวกระเป๋าไอ้เนี่ยมันได้ก็ตัวลมใหญ่ๆนะ ความเป็นแล้ว
ลูกนี่ตื่นแล้ว
ลูกมันเบิ่งจนเพ้อลูกมัน
นี่โปะตัว
ผักมะม่วงนะพี่น้องนี่ งานเฮาได้บัดนี้ผักมะม่วง ตอนใหญ่ได้แหละ ผักมะม่วงตอนน้อยบ่เป็นได้เคยผักบักฮุง มะม่วงกระเซ็นจ้ะพี่น้องมันบ่คือมะม่วงกระซ้อมแล้วบ่หอมตอนมะม่วงกระซ้อเนาะ บ่สมทองมะม่วงกระซ้ออีก เอาตอนใหญ่ๆบ่เบี้ย
ตอนน้อย
ก็ผักบ่เป็นตอนใหญ่ก็ผักเป็นแต่ตอนใหญ่
พักทีที
เดินโยนแข่งโยนแข่งโยนแข่งมา
ไว้พักไว้พักแห้ง พักแห้งมันจะลงไปจานนี่
เดี๋ยวข้าแล้วสบาย
ขาไปหมดที่ตรงนี้
เตะ
ฉันนั่งไปจ้ะไปเวียกบ่
กลับบ้านแล้วครับไปเตรียมตัว
เออ เตรียมเตอเข้าหา
ยังบ่ได้ครับ
ชอบหานี่พี่น้องวิลลี่สิไปเอาเมียละเด้อ หมอสิเอาแม่และหมอนี่
ขอไว้ขอไว้
งานหมันงานหมันพี่น้อง
มาเลยมาเลยซื้อเป๊ปซี่
กินเป๊ปซี่ได้มันหอน
ซื้อผู้ เป๊ปซี่ซื้อผู้เดียว
เป๊ปซี่ซื้อผู้เดียวบ่ บ่เป็นหยังเขาจะกินซอยดอกเขาจะซื้อผู้เดียว
มามา
หมากเดียวพออยู่บ่มันไปสมทอมม่วงอันนั้นได้ล่ะ
ทำนี่ครับ
หลังจากสแลผักมะม่วงเรียบร้อยแล้วก็เอาเขามาให้เซฟเฮาเด้อมื้อนี้พอถ่ายอีคิวเพิ่นเป็นเซฟจ้ายกให้เพิ่น <laughs> สแลบ่ถนัดเนาะคันจัมโบอยู่ยังว่า จัมโบเคยเฮ็ดอันนี้คือ ชิ้นส่วนที่เราผักมาเนาะมีทั้งกระป๋อมแล้วก็แหย่เนาะรวมมิตรกันไปเลยส่วนแรกก็สิเป็นแหย่หลายกว่าเนาะเพราะว่ามันโตใหญ่กว่าเนาะเก่าโตบ่แหย่เฮานะ
อืม
กระป๋อมจักโตซูซีกันบ่
กระป๋อมใส่3-4ตัวนะ
กระป๋อม3-4โต นี่ เนื้อมันสิหลายกว่ากระป๋อมเลยแหย่ ตัดให้มันเป็นตอนน้อยๆก่อน มันยาวโพดว่ะ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกันกับแหย่เนาะม่วง
มักเผ็ดอยู่บ่วะ
มีบ่พริกป่นนะ
นี่เด้
ใส่ลงไปเลยนี่มักเผ็ดก็ใส่หลาย
พอดี
มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย เฮามักนัวเฮาก็ใส่หลายๆ แหย่มันหลายอยู่เนาะพี่น้องเฮาก็ใส่เครื่องปรุงหลายนะ ปลาแดกปุกใหญ่ปุกที่ไข่ยากซะแหละ ไข่สุด จนยืนไข่ ใส่แต่น้อยเด้อระวังเค็มนะ ชิมหน่อยจากใส่ไหม อ้าว ปลาแดกจ้าปลาแดกเฮาเฮ็ดเอง ข้าวโคเด้ อ่ะ ผักหอมก็มีเนาะ
อืมข้างใน
เอาบ่มีก็บ่ใส่บ่เป็นหยัง
เด้
มีบ่ ข้าวคั่ว อ้าว
พอดีเบิด
พอดีเบิดเลย ใส่ทีละหน่อยก็ได้ม่วงยานว่าสม คนเลย ตายโทรหาจอยในตาย อ้าว คนเล่คนเล่ ก้อย ก้อยแย่งมาทากินเลยเนี่ย
ชิมบ่
ชิมดูบ๊อบ ชิม เค็มจางนัว
พอดีละ
พอดีอ่ะใส่ผักหอม นี่ ใส่ผักหอมลงไปแล้วหน้าตาไม่ใส่ย่อยเลยนะ ไปตะกินนะ
เผ็ดแฮง
เผ็ดว่ะ เอ้าว่าคือสันเดี๋ยวมื้อนั้นข่อยยังใส่หลายหมอพริกนะหรือว่ามันหลายกว่านี้บ่มื้อนั้น
มักพริกซื้อมื้อนี้มันเผ็ดนี่เรียน
เดี๋ยวสิให้ FC เบิ่งใกล้ๆ นี่พี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆจ้าก้อยแยะ ก้อยแยะก้อยแยะก้อยเคยกิน นี่ โอ้พี่น้อง มีแต่ผักหอมหรือว่าผักสะระแหน่เฮาน่ะบ่หลายเนาะมัน ใครแต่เฮามีผักหอมอันนี้ ผักหอมบัว
นี่ก็น้ำจิ้มให้
ตักใส่จานป้าเสียงรถโอนโอนคักแท้ นี่ บ่แบ่งไว้ให้แม่เกดนะบ่
นี่ไง
ป่านสิกินเบิดมื้อนั้นยังกินบ่เบิด
ฟ องมาอย่างเลยเดี๋ยวเราก่อยใหม่กันเลย
นี่เนาะพี่น้อง
นี่
กูอาจจะคูปแดกน่ากะขี่ใช่แล้ว
นี่มีแหนมไส้ฮะเดี๋ยวมา
ใส่มาล้างกันไว้นะ
ไปเอาไป
มาพี่น้องมาบัดนี้ลงมือข้าวไว้นี่มาค่ะพี่จ้าน่ะ
ใส่มันหอดเลยนะ ฮักบ่มีบ่ได้
แกะแกะ
ข่อยบ่ได้กิน
ตรงนี้ครับ
แกะ
ตาม
แหละ
เจ้าไปกินบ่มาแม่
แกะย่อยบ่บ่
ปิ้งแค่น่ะปิ้งใส่
ว้าเนี่ย
แกะแกะย่อย
ก้อยแยะ แกะย่อยก้อยแยะ
หลีอ่ะ ก็อะไรเนี่ย
คือบ่เอาบัวมาให้กับสดเนี่ยวะ
โอ้ยยกมาก็ได้
สดน้ำก่อนบ่
แก
สดน้ำก้อย
ผัวเขาไปหาก็สิหาไอ้เดี๋ยวบ่
ไว้นี่ยุคข้าวบ่พอโลดนะคะแนมกินเบิดกว่าเนี่ย แม่ลูกอ่อนเห็นบอกเปะติดหลังตลอดเปะอุ้มลูก
ไม่หอยบ่ใช่
มาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
ปล่อยไงข้ามไม่ไงพี่น้อง
พี่ปินมาข้างพี่ข้างใหญ่ๆนะ
ข้ามไม่ไง
เฮ็ด มักพ่อนบ่อยู่เนาะ เอาไปจุน
แซ่บป่ะ
เป็นแต่เมื่อยแห้งบ่ เพื่อนผู้ดีผู้ออกแห้งงานไล่กว่าหมู่
เอาเลยอ่ะ
มือคุด
มาได้มือคุดนี่
หมอมือคุดคนหมอแอว
มือใบเอา
อันนั้นผู้นั้นผู้อันคุดคนอันคนหาพอแห่เนี่ยผู้นี้เป็นผู้คุดผู้นั้น เป็นผู้หาผู้นี้เป็นผู้คุด
เจ้าของผู้สำรวจ
กวดก้า
ผู้คนกับเพิ่น
ผู้คุดคนแม่นเพิ่นคุดคนเห็นแย่เขาเดี๋ยว
โตไปฮะ
แล้วพ่นบอลแข้งดอก
มาแม่เอ็กคิวลูกกินข้าวลูก
ใครเอาจอกน้ำฉันไป
กินข้าวเด้อกินข้าว
เอาเฮ้ย
เด้อพี่น้องเด้อข่าวแล้วป่ะเนี่ย
แม่นบ่จอนี่ตา
แล้วคือถิ่นแม่ง
จอกยาว
จอกอย่างวะ
สอน
ครับเก็บผักมาเลยครับ
อ่ะ ยุบ
แซ่บเลยวะมื้อนี้วะ
ว่าจะกินกินว่าอยู่ในไพ่อย่างนี้กินไม่ไงละมา
เฮ็ด มาเด้อจ้า ยุบคำใหญ่ด้วยนี่ยังมายอมแต่เดียวนะเอาคำมาโพจนบ้องหายแล้วนะ
เสียภาพลักษณ์ว่า
ไอ้เสียภาพลักษณ์กัน
อย่างง่วงเลย
บ่นะ
มักนี่มันนางง่าน้ำนางคัดตะหมอพุ่นได้ อ้าวยุบ
ก็เป็นตัวไหนมันกินหน้ามันกินได้ยังเกิดตาย
ก่อนมันกินก็ไม่ใช่มันกิน
ขอบคุณพี่น้อง
เขาบ่อยากให้กินได้หน่อยตั้งแต่ไหน น้ำ หาเดือนมันไปบ่เขาอยากให้กินน้ำแล้ว
มันก็หาเรื่องเลย ให้มันกินอยู่แต่บ่ให้มันกินหลาย
มากินไร
แต่มันตื่นนอนมาให้มันกินได้
ยุบขับโผล่ด้วย
นี่ว่าคือยึดเนาะ
นะดู
ดาบซีนวะนี่นะ
นี่
เฮ้ย
อ้าวเฮ็ด
ดาบซีนวะนี่
บ่ก้อยกระป้อม
ไปครัวเนี่ย
ก็กระเป๋า
ดาบ
เอาทั่ว
ยังมาเตี๋ย
ก้อยเทียบกับ ก้อย
ก้อยแย่
มาเตี๋ยวมาเนาะ
โอ้โหติเอามา
คือเรื่องมาเตี๋ย
พี่น้องสะแหลนะบ่กินเนาะบ่คิดอยากบ่ค่อยมักกินพวกแบบนี้ปานใดนะพี่น้อง
ยางคือ
หากเรื่องไปหาน่ะไปนำอยู่สะแหลมักไปได้ทีมงานพาไปกับไปเนาะถ้าทีมงานบ่ว่างชื่อเพิ่นไปเวียกอะมีจิลีอยู่เฮือนเนาะนอกจากนั้นก็ขึ้นให้ก็มียายป๊อกอยู่เฮือนนั่นแหละ
นักเอาเบ้าสู่
<laughs> นักเอาบ่สู่หมู่พาสู่เฮาก็สู่นะหมู่พาเลาะเฮาก็เลาะเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะมื้อนี้เฮาก็กินข้าวสามัคคีเนาะกับทีมงานเฮาหลายคนคือเก่าเนาะพี่น้องกินข้าวนำกันนี่หลายคนมันจังแซ่บเนาะ
มาดูกินข้าว
ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดใบมะขี้หูดหัวจิ้งไข่ให้สแลในเด้อบ๊ายบายสวัสดี